เคยเจอไหมคะ คนที่รู้เรื่องการเงินแทบทุกเรื่อง แต่พอเรื่องการเงินของตัวเองเนี่ยกลับไม่ไปถึงไหนเลย สุดท้ายนะคะ ก็เติบโตช้ากว่าคนที่ไม่รู้เรื่องการเงินอะไรเลยค่ะ ใช่ค่ะ คนเก่งก็เจ๊งได้นะคะ ถ้าไม่ระวังสี่เรื่องนี้มีอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ ข้อแรกค่ะ รู้เรื่องการลงทุนเยอะมากค่ะ แต่ว่าลืมประเมินตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับอะไรนะคะ แล้วก็รับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ มีหลายคนเลยนะคะ อ่านหนังสือการเงินเนี่ยเป็นสิบสิบเล่มเลย ดูคลิปเศรษฐีมากระดับไม่ถ้วนค่ะ แต่ว่าลืมดูตัวเองก่อนลงทุนว่าสถานการณ์ของตนเองเป็นอย่างไรนะคะ โดยคำถามที่เราควรจะถามตัวเองก่อนที่เราจะลงทุนนะคะ ทางด้านการเงินเนี่ยก็คือเรามีเงินเย็นเท่าไหร่นะคะ อายุของเรายังรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน มีภาระอะไรบ้างที่เราต้องแบกรับ ถ้าการลงทุนไม่เป็นไปตามเป้าหมาย หรือว่าถ้าพอร์ตติดลบขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะยังนอนหลับอยู่หรือไม่ค่ะ เพราะต่อให้รู้ว่าอะไรดีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่สอดคล้องกับจังหวะชีวิตของตัวเราเองเนี่ย มันก็จะเจ็บตัวมากกว่าค่ะ การลงทุนไม่ใช่เรื่องใครเก่งกว่าใครนะคะ แต่เป็นเรื่องที่ใครเข้าใจตัวเองมากกว่ากันค่ะและคนที่เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดนั้นคือผู้ชนะค่ะ ถัดมาค่ะข้อสองรู้เยอะแต่ไม่เริ่มลงมือทำสักทีค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเจอเยอะมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่เรียนรู้เก่งชอบหาข้อมูล แต่ว่ากลายเป็นว่ายิ่งรู้มากเท่าไหร่ยิ่งรอไปเรื่อยๆค่ะ รอให้รู้มากกว่านี้ก่อน รอให้จังหวะตลาดดีกว่านี้ก่อนนะคะ หรือว่ารอเงินเดือนขึ้นก่อนค่ะ รอหมดภาระจากตรงนั้นตรงนี้ก่อน สุดท้ายก็คือไม่ได้เริ่มต้นสักทีค่ะ รู้มากแค่ไหนก็ไม่มีความหมายนะคะ ถ้าเราไม่เริ่มลงมือทำค่ะ และในโลกของการเงินนะคะ มันยากมากๆเลยที่เราเนี่ยจะจับจังหวะที่เป๊ะๆได้ว่าจังหวะไหนดีที่สุดนะคะ เริ่มวันนี้ค่ะ ค่อยๆสะสมทีละเล็กทีละน้อย หรือที่เขาเรียกกันว่าการ ดี ซี เอ เนี่ย เพราะเวลาก็คือดอกเบี้ยทบต้นที่ดีที่สุดค่ะ ข้อสามค่ะ มีรายได้ทางเดียวเท่ากับเสี่ยงที่สุดค่ะ เรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ต่อให้เรารู้ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โตเฉลี่ยปีละเท่าไหร่ รู้ว่าทองคำป้องกันเงินเฟ้อได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีการลงทุนเลยก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ ความรู้การเงินนะคะ ต้องมาคู่กับการหาเงินให้เป็นก่อนค่ะ และต้องเข้าใจว่า passive income นั้นนะคะ ต้องเริ่มมาจาก active income ที่เราสร้างขึ้นเองก่อนค่ะ โดยเริ่มจากงานหลักนะคะ งานเสริมขายของออนไลน์ หรือว่าเป็นนายหน้าต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะเขียน อีบุ๊ก ก็ได้ค่ะ ซึ่งเราควรหาแหล่งรายได้มากกว่าหนึ่งทาง เพื่อให้เรามีต้นทุนที่จะเอาไปลงทุนในแบบที่เราต้องการ เพื่อสร้าง passive income ในอนาคตค่ะ และข้อที่สี่ค่ะ ปิดใจเท่ากับพลาดโอกาสค่ะ บางคนเก่งจริงค่ะ แต่ว่าเก่งจนไม่ฟังใครนะคะ ฉันเชื่อในวิธีเดิมๆของฉันนะคะ ฉันลงทุนแต่ในอสังหา เพราะว่าฉันถนัดเรื่องนี้ที่สุดนะคะ หรือว่าคริปโตคือการพนันหุ้นเท่านั้นที่มั่นคงนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนี่ย แต่ว่าโลกการเงินทุกวันนี้นะคะ มันเปลี่ยนไปเร็วมากๆจริงๆค่ะ มีทั้งตราสารหนี้ดิจิทัลนะคะ DeFi อี ที เอฟ หรือแม้แต่ เอ ไอ ช่วยในการวางพอร์ต คนที่อยู่รอดในโลกการเงินทุกวันนี้นะคะ ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดค่ะ แต่คือคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุดเพื่อเปิดรับโอกาสทางการเงินใหม่ๆ ให้เราเติบโตได้เร็วขึ้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยคนเก่งไม่ได้เจ๊งเพราะไม่รู้ค่ะ แต่อาจจะเจ๊งเพราะคิดว่ารู้พอแล้ว เลยไม่ปรับตัวไม่ลงมือนะคะ คิดว่าทำเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ไม่ฟังใครค่ะ ถ้าวันนี้คุณมีความรู้มากอยู่แล้วนะคะ ขอแค่เติมอีกนิดนึง กลับมาประเมินสถานการณ์ของตัวเองนะคะ กล้าที่จะลงมือทำ เริ่มทำทันทีนะคะ ไม่ต้องรอให้พร้อมค่ะ แล้วก็สร้างรายได้ใหม่ๆนะคะ อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเพื่อเพิ่มเงินลงทุน และเปิดใจให้กับโลกการเงินยุคใหม่ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณจะไม่ใช่แค่คนเก่งเท่านั้นค่ะ แต่จะเป็นคนที่อยู่รอดในระยะยาวนะคะ แล้วก็มีเงินแบบยั่งยืนจริงๆค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเบียร์ด้วยนะคะ เพื่อที่ครั้งหน้าเบียร์มีคอนเทนต์อะไรดีๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดค่ะ และสำหรับใครที่อยากทักทายพูดคุยกับเบียร์นะคะ สามารถที่จะ add official และ แอดที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เข้ามาทักทายกันได้นะคะสำหรับวันนี้ Beer Money Infinite ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีวินัยทางการเงินที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ